ค่ะสวัสดีค่ะนะคะมื้อนี้นะคะ คุณครูอ้วนนะคะสิพา มาเฮ็ดปลาแดกนะคะพามาเฮ็ดปลาแดก เอามีวิธีการเฮ็ดจังใดเอามาเบิ่งกันนะคะ ตามครูอ้วนมาค่ะ เฮาคั่วปลาเนาะค่ะเฮาคั่วปลามาแล้วนะคะเฮาคั่วปลามาแล้วเฮาก็มาหมักนะคะ อันนี้คือการหมักนะคะหมักปลาใส่เกลือนะคะ หมักปลาใส่เกลือ อันนี้ใช้เกลือนะคะ ใช้เกลือ ใช้เกลือแกงของเรานี่แหละนะคะอย่าไปเอาเกลือไอโอดีนนะคะเด้อ อย่าไปเอาเกลือไอโอดีนนะคะ มันจะ เน่า นะคะ มันจะเน่า เอาหมักเลยค่ะ หมักไว้ หมักให้เข้มเลยนะคะให้เข้มอย่าให้หมักซ้ำปลาที่เราจะตากแห้งเด้อมันจะเน่านะคะ เอาเข้มๆไว้จักหน่อยนะคะ แต่ถ้าเค็มมากตัวมันจะแข็งมากมันก็จะไม่อร่อยเหมือนเดิมก็ให้มันเค็มพอดีนะคะ พอดีแล้วนะคะกำหมักทิ้งไว้ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ฝาปิดนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ หมักไว้3คืนนะคะ พี่น้องหมักไว้3คืน แล้วค่อยมาเบิ่งกันนะคะ ครบ3คืนแล้วค่ะที่นี่ ครบ3คืนแล้วพอครบ3คืนแล้วปลามันจะตัวแข็งแบบนี้นะคะคันมันพอเกลือนะคะปลามันสิโตแข็งแบบนี้ มันสิบ่เน่านะคะเฮ็ดจังได๋ก็บ่อันนั้นบีบจังได๋ก็บ่ เละนะคะ นี่คือปลาที่เฮาหมักได้ที่นะคะ ปลาที่เฮาหมักได้ที่ ทีนี้ส่วนประกอบของปลาแดกมีหยังแน่ นะคะ เนี่ยปลาเห็นบ่ค่ะปลาเค็งตัวใหญ่ๆเราก็สามารถทำได้นะคะ เนี่ย เนื้อมันจะไม่เละนะคะ เนื้อมันจะแข็ง นะคะ อันนี้คือปลามันได้เกลือพอดี นะคะ ปลาได้เกลือพอดีก็เฮ็ดไปเลยค่ะ เฮาสิคั่นมาที่นี่ค่ะคั่นปลาแดก อันนี้คือปลาแดกแบบบ้านนอกนะคะ เฮาย่านมันบ่พอเกลือคักปานใดเฮาย่านมันเน่าเพราะว่าเฮาสิได้ไว้ใส่ประมาณจัก 3-4 ปีเฮาก็กินเด้ค่ะนี่บ่แม่นว่าเฮ็ดปีเดียวได้กินเด้ ครูอ้วนเฮ็ดไว้เรื่อยๆนะคะเฮ็ดไว้3-4 ปี ซุ่มครบ3-4 ปีก็จะเอาขึ้นมากิน นะคะ แล้วก็ซุ่มเฮ็ดใหม่ก็หมักไว้ค่ะเก็บใส่กับ ใส่ไอ้อีหยังก็ใส่ไหไว้นะคะ ทีนี้ส่วนประกอบมันมีหยังแน่บัดทีนี้ ส่วนประกอบก็มีห้ำค่ะรำข้าวนะคะ ห้ำเกลือหมูไหมคะ รำธรรมดานี่แหละ นะคะรำธรรมดานี่แหละ เอาใส่เลยค่ะ โรยเลยค่ะ โรยเลย เฮ็ดไปเลยค่ะ โรยไป พยายามอย่าเอามือคนเด้อค่ะ เพราะว่ามันมีก้าง ปลามันมีก้าง เอาใส่ นี่ค่ะ สูตรครูอ้วนจะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่เลย บ่ใส่หลายก็ได้ค่ะ ส่ำนี้พอละนะคะ <coughs> เฮากะกะเบิ่งว่าอย่าให้ไอ้รำมันหลายกว่าตัวปลานะคะ ให้พอมัน เฮาใส่รำเพื่อหยังนะคะ ใส่เพื่อให้มันหอมค่ะ แล้วก็เพื่อให้ตัวปลามันนี่สีแดงนะคะ ปลามันจะแดง มันสิบ่สีขาวเออเตอะนะคะ มันสิบ่สีขาวค่ะ ปลามันจะสีแดง เฮาเปิดขึ้นมานี่แดงองตรงเป็นตาแซ่บ เฮาบ่ต้องใส่สีคือ เฮาบ่ได้ใส่สี เฮาบ่ใส่ได้ดินประสิวอีหยังเด้อค่ะนี่ ทำแบบบ้านๆเราเลยนะคะ ที่อีพ่ออีแม่เพิ่นพาเฮ็ดนะคะ คนไปเรื่อยๆ จนว่ารำกับปลานะคะ มันผสมกันเบิดทุกตัวเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่ทันเฮ็ดก็ฝึกเฮ็ดกับครูอ้วนก็ได้เด้อ เฮ็ดลองเบิ่งกับครูอ้วนนะคะ ครูอ้วนเฮ็ดกินประจำนะคะ ครูอ้วนสิเฮ็ดกินเองประจำปลาแดกนะคะ สิบ่ค่อยซื้อปลาแดกตลาดกินนะคะ เพราะว่าสะดุ้งเจ้าของกะตึกประจำ แล้วก็หมู่อาหมู่หยังเอามาให้แน่นะคะ ยามปลาลงเพิ่นก็เอามาให้ ก็มาเฮ็ดใส่ไหไว้เนาะค่ะ เฮ็ดใส่ไหไว้ ใกล้จะเสร็จแล้วเด้อค่ะนี่ ใกล้จะเสร็จแล้วเห็นบ่ค่ะ ตัวปลามันจะอันนี้เลย มันสิบ่เน่าเด้อค่ะนี่ ตัวปลามันจะไม่เน่า มันสิแข็งงาม หลังจากปลาที่เฮาออกขึ้นมาจากน้ำมันเริ่มสิเน่าแล้ว แต่ว่าเวลาเฮามาใส่เกลือนะคะ เอามาใส่เกลือมันก็จะแข็งขึ้นคือเก่านะคะ หอมค่ะ เวลามันเป็นแล้วเฮาเอาไปปิ้งนะคะ เอาไปปิ้งหรือเอาไปทอดแล้วแต่ชอบนะคะ ส่วนมากครูอ้วนจะเอาไปปิ้งค่ะ จั่งใหญ่ๆจั่งซี้ ครูอ้วนก็จะไปปิ้งนะคะ ครูอ้วนจะไปปิ้ง ปิ้งแล้วก็อันนั้นบักพริกดิบใส่ บีบักพริกดิบใส่ค่ะ โอ้ แซ่บหลายค่ะ คันสิใส่มือนะคะ ก็ใส่มือเบาๆเด้อ อย่าจกแฮงเด้อ เพราะว่าปลามันมี จั่งปลาเข็งจั่งซี้ มันก็จะมีแผงหลังนะคะ มันจะมีแผงหลังอยู่ แต่ว่าครูอ้วนบ่เอาออกนะคะ แต่ว่าเฮาก็ใส่ พยายามใส่ทัพพีคนเอาค่ะ ใส่ทัพพีคนเอา จะปลอดภัยที่สุดนะคะ คันเฮาย้านว่าเกลือมันสิบ่พอค่ะ คันเฮาก็เกลือใส่อีกค่ะ เกลือใส่อีกนิดนึงก็ได้ เนี่ย ทำมันก็บ่ทันพอปานใด เฮาคิดว่ามันจะบ่พอปานใดเมื่อเฮาคนไปแล้วมันบ่พอดีค่ะมันบ่พอดีนะคะเบิ่งแล้วมัน รู้สึกว่ามันหน่อยอยู่นิดนึงเฮาก็เอาใส่เพิ่มอีกค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะคนไป คนไปเรื่อยๆ ใส่สองอัน สีง่ายที่สุดค่ะ จะใช้อะไรก็ได้ที่พยุงกันที่ตักปลาขึ้นมาจากข้างๆจากก้นมันได้ ใส่ทัพพีสองอันก็ได้ แต่ว่าใส่ทัพพีสีแข็งๆนะคะเพราะว่าเขาได้งัดจากข้างใต้ขึ้นมาคันทัพพีบ่แข็ง มันสิหักค่ะ นี่ค่ะ นี่คือการทำปลาร้า อีสาน บ่ต้องใส่สารกันบูดบ่ต้องใส่ สารที่ให้ความแดง นะคะไม่ต้อง อันนี้คือปลาร้าอีสานเลยล้วนๆเลยค่ะ นี่ค่ะใกล้สิแล้วแล้วค่ะใกล้จะเสร็จแล้ว เบิ่งนะคะพี่น้องนั่นเป็นให้ครูอ้วนอยากกินปิ้งมันนี่โอ้ปิ้งแซ่บเท่นี่ ปิ้งแซ่บมากนะเนี่ยปิ้งแซ่บมาก ผู้ใดยังบ่เคยเฮ็ดนะคะหรือว่าอยากเฮ็ดนะคะเอาสูตรของครูอ้วนไปเฮ็ดก็ได้นะคะ สูตรของครูอ้วนไปเฮ็ดก็ได้ เอาแล้วแล้วค่ะนี่ มีแต่จะตักใส่ ไห นะคะ ตักใส่ไหแล้วครูอ้วนก็สิเขียนไว้ว่า ผลิตวันที่เท่าไหร่แล้วทานได้เท่าไหร่เพราะว่าครูอ้วนสิกิน3ปีนะคะ ครูอ้วนสิกิน สำหรับครูอ้วนนะคะปลาแดกครูอ้วนนี่สิกิน เฮ็ดไว้3ปีค่อยสิกล้ากินนะคะ นอกเสียจากว่าเอาไปปิ้ง นะคะ แต่ส่วนมากกะ สิเฮ็ดสุกค่ะเฮ็ดแจ่วจังสิก็จะเฮ็ดสุกนะคะสับดีๆหรือบ่จะเอาไปเข้าเตาอบ เข้าเตาอบแล้วก็มาบดนะคะแล้วก็มาทำแจ่วนะคะ อันนี้คือครูอ้วนกินประจำแบบนี้นะคะ ไผบ่ทันได้นั่นกะ ลองเบิ่งนะคะลองดูนะคะลองดู สูตรปลาร้าครูอ้วน นะคะ ครูอ้วนสิมาเก็ตของกินค่ะ ถึงมวล มีการร้องเพลงแน่สำหรับช่องครูอ้วนนะคะ ร้องเพลงแน่ม่วนไปนำแน่ร้องแล้วบ่ม่วนก็สร้างแต่ว่าได้ร้อง ปลาร้านะคะ ปลาร้าก็สิเฮ็ดกินเองนะคะ อันนี้อีก 3 ปีพุ้นเด้ก็ค่อยสิได้กิน อีก 3 ปี คันบ่ตายก่อน 3 ปีได้กินค่ะ คันตายก่อนก็เอาไว้ผู้อยู่หลังกินนะคะ มิฉะนั้นครูอ้วนสิเขียนไว้นะคะ ที่ผ่านมาก็จะเขียนไว้ว่า ไหนี่ผลิตวันที่เท่าใด เฮ็ดวันที่เท่าใด กินได้วันที่เท่าใดนะคะ อันนี้ก็สิคือกันค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปการเฮ็ดปลาแดกนะคะ การเฮ็ดปลาแดกสูตรครูอ้วนนะคะ คันผู้ใดอยากเฮ็ดกะเฮ็ดนะคะ ไผมักเฮ็ด อยากจะลองเฮ็ด บ่ทันเฮ็ด อยากลองเฮ็ด กะเฮ็ดคือครูอ้วนลองเบิ่งค่ะ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ครูอ้วนแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ